ไม่มีใครสนใจเราเดี๋ยวเราจะเริ่มแอคแล้วนะ ไม่มีใครสนใจเราจริงๆนะครับงั้นเราต้องเปิดท่าปืนแล้วแหละครับแต่ผมจะเปิดด้วย XM8 เลยนะครับ XM8 เขาก็ยังไม่สนใจอีกนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมลองปักธงล่อดูนะครับ นี่นะครับเราปักธงแล้วเราวิ่งออกนะครับดูนะครับว่าใครจะสนใจหรือเปล่า ผมก็บอกให้จีบสาวให้ดูนะครับผมแบบจีบสาวไม่เป็นด้วยดิ เฮ้ยนั่น ขู่เมียทำอะไรอ่ะ เขากำลังจะทำคลิปนะครับดังอยู่ใน TikTok มากนะครับช่วงนี้คลิปเนี้ยแบบซูม scope แล้วก็ให้หัวใจเดี๋ยวผมจะปักธงให้ผู้ชายนะครับ นี่นะครับเดินออกให้เขาแบบเขาจะได้หล่อเท่นะครับพอไปลง TikTok สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในช่วงโซนฟรีสไตล์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาในชุดแบบแนวนักแข่งนะครับมีคนขอเข้ามาเยอะมากนะครับผมก็เลยแบบมาทำให้นะครับแบบ มีคนคอมเมนต์แบบขอชุดนักแข่งตึงๆหน่อยครับพี่ขอชุดนักแข่งปักธงหน่อยผมก็เลย มาทำให้นะครับตามคำขอมานะครับเริ่มกันที่ห้องแรกเลยนะครับ มีคนแต่งตัวคล้ายเราเลยอะแต่เขาใส่กางเกงพี่ตูนนะครับสีขาว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณสักตี 3ตี 4กว่าๆนะครับที่ผมกดจะมีแบบ คนตึงๆน่าจะไปดันแดงไปนอนกันหมดแล้วนะครับ นี่มีคนเปิดท่าคลับบ้ามาแล้วนะครับ ข้างหลังมีคนยืนจีบกันด้วยอะ เราก็จะกดท่าท้อไปเรื่อยๆนะครับหาเหยื่อก่อนครับว่าจะมีเหยื่อมาหาเราหรือเปล่า ห้องนี้ไม่มีใครสนใจเราเลยนะครับเราต้องแบบเข้าหาเขาบ้างแล้วแหละเดี๋ยวผมลองเข้าหาผู้หญิงกล้ามทองข้างหลังดีกว่านะครับ นี่นะครับให้หัวใจไปเลยทีนึงไม่รู้มากับใครแต่เราให้ไปก่อนนะครับ ถือเป็นการผูกมิตรภาพนะครับ โอ้โหคนข้างๆบอกว่าเขามากับผัวจบแล้วโอ้โหท้อ ถ้าเขามากับแฟนแบบนี้เราต้องแบบถอยนะครับ ไปยืนแอคกับพวกนี้ดีกว่านะครับพวกคนที่ยืนเต้นอยู่ เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นพอดีนะครับมีสักทองอีกคนนะครับ นี่นะครับเริ่มต้นเราก็ต้องให้หัวใจเขานะครับเป็นการผูกมิตรภาพอย่างหนึ่งนะครับใน Free Fire ท้อแล้วครับไม่มีใครสนใจเราอีกแล้วอะ เอาไงดีครับเนี่ยไม่มีใครสนใจเราเลยอะแต่ลองยืนรอดูอีกสักแป๊บนะครับถ้าไม่มีใครสนใจเราเดี๋ยวเราจะเริ่มแอคแล้วนะ ไม่มีใครสนใจเราจริงๆนะครับงั้นเราต้องเปิดท่าปืนแล้วแหละครับเดี๋ยวผมจะเปิดด้วย XM8 เลยนะครับ XM8 เขาก็ยังไม่สนใจอีกนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมลองปักธงล่อดูนะครับ นี่นะครับเราปักธงแล้วเราวิ่งออกนะครับดูนะครับว่าใครจะสนใจหรือเปล่า นะครับเราก็แอคเลยดีกว่า เพื่อจะมีคนสนใจอะไรเงี้ย โอ้เขาบอกว่าขอถ่ายรูปนะครับแป๊บนะครับได้เดี๋ยวผมขอแอคแป๊บนึง เดี๋ยวผมแอคเสร็จทุกท่าแล้วผมจะให้เขาถ่ายรูปนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมวิ่งออกแล้วนะให้เขาถ่ายรูปกันเลย โอ้มีคนบอกว่ายืมธงหน่อยได้เลยครับเดี๋ยวผมจะปักธงให้เขานะ อีกคนก็ขอนะครับได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักให้ทีละคนนะครับ ไว้สองคนนั้นถ่ายเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะปักให้คนนี้นะครับเพราะเขาเป็นคนขอคนแรกนะ เขาน่าจะถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปักธงให้คนนี้ดีกว่านะครับเพราะเขาเป็นคนแบบขอคนแรกเลยคนเนี้ย ปักเสร็จแล้วเราก็จะวิ่งออกให้เขาถ่ายรูปนะครับ เรามายืนดูเขาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ อ้าวกางเกงขาวบอกว่าลืมอัดนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปว่าเดี๋ยวปักให้ใหม่นะครับ คนนั้นน่าจะถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปักให้คนนี้ต่อนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมีใครอีกโอ้ผู้หญิงคนนี้เอาด้วยเปล่าเดี๋ยวปักให้คนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้ท่ามังกรฟ้าของคนนั้นเสร็จแล้วเราจะปักให้คนนี้กันนะครับ เขาจะกดท่าอะไรอีกไหมน่าจะไม่กดแล้วป่ะ น่าจะไม่กดแล้วนะครับผมงั้นผมปักให้คนนี้เลยนะ แบบเราเป็นคนใจดีไงครับแบบปักให้ทุกคนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ส่งหัวใจให้ทีนึงนะครับ เขาส่งหัวใจให้เรากลับด้วยอ่ะอ้าวเขาขามุยเลยนะครับ โอ้โห คนนี้วิ่งตามเราอยู่นานแล้วนะครับสงสัยอยากให้ปักให้เดี๋ยวผมปักให้คนนี้ด้วยนะครับ ห้องนี้ก็คนออกกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันห้องใหม่กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันห้องหน้าครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาคาตานะแป๊บนึง นะครับก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับเป็นชุดสไตล์นักแข่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตอนประมาณสัก6 โมงเช้านะครับเพราะผมอัดตั้งแต่ ตี 4ครับถึง6 โมงเช้าเลย กว่าจะได้สักห้องนะครับมีผู้สาวหูแมวด้วยนะครับ โอ้ห้องนี้ผู้สาวตึงเยอะอยู่นะครับ เอาแย่แล้วนะครับผมกดท่าผิดนะครับ เนี่ยครับตอนแรกผมจะกดท่าถอท่านี้แหละแต่ไปกดผิดเป็นท่าปักธงแล้วมีคนเห็นแล้วมั้ง ผมก็บอกให้จีบสาวให้ดูนะครับผมแบบจีบสาวไม่เป็นด้วยดิ เฮ้ยนั่น หูแมวทำอะไรอ่ะ เขากำลังจะทำคลิปนะครับดังอยู่ใน TikTok มากนะครับช่วงนี้คลิปเนี้ยแบบซูมสโคปแล้วก็ให้หัวใจเดี๋ยวผมจะปักธงให้ผู้ชายนะครับ นี่นะครับเดินออกให้เขาแบบเขาจะได้หล่อเท่นะครับพอไปลง TikTok เอามีคนไปแอคกับเขาอีก แต่คลิปตรงนี้ผมจะตัดลง TikTok ด้วยนะครับใครอยากดูก็ไปติดตามต่อใน TikTok ได้นะครับ แฟนก็ถามนะครับว่าได้หรือยังโอ้ห้องนี้มีคนเรียกมังกรฟ้า2 คนแล้วก็ตึงอยู่นะครับตอนเช้าอะผมจะส่งหัวใจให้ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ถ้าใครอยากจะทำคลิปแนวนี้กับผมก็ทิ้ง UID ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแอดไปแล้วก็ชวนทำคลิปนี้นะครับ เราก็มาเริ่มปักธงให้คนในห้องกันอีกดีกว่านะครับ เอาแย่แล้วผมไปปักตอนที่คนนี้แอคอยู่พอดีเขาน่าจะอัดคลิปอยู่ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ทันดูเดี๋ยวปักให้เขาใหม่ดีกว่านะครับเขาวิ่งหลบไปนะครับเดี๋ยวผมไปปักให้เขาใหม่ดีกว่าแบบรู้สึกผิดขึ้นมาเลยนะครับแบบเขาแอคอยู่แล้วเราไปปักธงเหมือนแกล้งเขาอะครับเดี๋ยวปักให้เขาใหม่นะครับ ผมคิดว่าผมมายืนแอคกับเขาด้วยดีกว่าน่าจะเท่น่าดูนะครับยืนแอคกับผู้สาว มีเคมังกรฟ้านะครับ แล้วก็ตามด้วยสกาเมกาโลดอนนะครับ ต่อไปก็เป็นท่าซองนะครับ ก็ปิดท้ายด้วย XM8 นะครับงั้นเราไปเจอกันห้องหน้าดีกว่านะครับห้องนี้ไม่มีอะไรละ มาอยู่ในห้องที่3กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าเหมือนเดิมนะครับเพราะผมอัดยาวมาเลย แต่มาดูกันนะครับว่าจะมีคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเช้าแล้วว่าส่วนใหญ่เขาไปเล่นกันหมดแล้วอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับลองมาอัดดู เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ดันเกรนอยู่ด้วยนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาอัดเท่าไหร่ โอ้โหห้องนี้คนเยอะมากนะครับ มีโอ้โหตึงจัดผู้สาว XM8 ด้วย เดี๋ยวเราจะยืนดูเชิงก่อนนะครับเราจะไม่รีบนะครับกดท้าท้อไปเรื่อยๆนะครับมีคนมา ฟันเราแล้วอะ มีคนมาให้หัวใจด้วยนะครับคนน่าจะเห็นขั้นเลยครับตอนนี้ขั้นผมอยู่ที่670นะครับเพราะว่าพี่ปอนเจ้าของไอดีนะครับซื้อขั้นตั้งแต่วันแรกที่มาครับขั้น600ตั้งแต่วันแรกที่มาแบบ อย่างตึงเลยนะครับตอนนั้นอะ มีคนบอกปักธงด้วยอะ แต่ผมจะพิมพ์ไปว่าไม่มีนะครับ เขาบอกว่าป่าเบลไม่ใช่ป่าเบลนะครับแต่พี่ปอนเจ้าของไอดีก็รู้จักกับป่าเบลอยู่นะครับ ท้อเลยนะครับคนน่าจะจำผิดคนมีคนกดคำแล้วหนึ่ง โอ้เขามายืนเรียงหน้ากระดานแบบนี้แล้วมีคนดูแบบนี้ บรรยากาศมันให้นะครับผมว่าเราต้องแอคสักหน่อยแล้วแหละ อุ้ยผมกดผิดนะครับขอโทษนะครับโอ้โหผมไม่อยากกดท่าไก่เลยขอโทษมากๆนะครับ มานะครับเราเริ่มแอคกันเลยดีกว่ายืนหน้ากระดานอย่างนี้ ผมว่าผู้สาวกล้ามทองน่าจะมีของนะครับน่าจะแบบตึงอะดูจากการยืนแล้วอะโอ้โหว่าแล้ว เรามาลองดูกันนะครับว่าผู้สาวกล้ามทองจะมีกี่ปืนนะครับแต่ตึงมากนะครับเขามีหน้ากากไฟหัวจันทราแล้วก็กล้ามทองกางเกงไฮไลท์ปีกนกสีแดงรองเท้าหมีมันเป็นเซตตึงของผู้หญิงเลยนะครับเซตเนี้ย โอ้สองท่าแล้วนะครับ ท่าแรกเป็นสกานะครับส่วนท่าที่2ก็เป็น MP40 เขามี XM8 ด้วยนะครับ3ท่าละอย่างตึงอะครับคนเนี้ย ตึงๆแบบนี้เราต้องให้หัวใจเขาหน่อยนะครับ โหมีคนถ่ายแดงๆด้วยเอาเรื่องจัดอะครับห้องนี้ งั้นผมก็ปักธงเลยดีกว่านะครับ
Turn that shit up, man.
เนี่ยครับปักเสร็จแล้วก็แอคกันต่อเลยนะครับ คนในห้องก็แบบยืนเรียงหน้ากระดานเลยอะ โอ้กล้ามทองไม่แอคนะครับเสียดายจัง ห้องนี้ก็คนเยอะมากๆเลยนะครับมีคนมามุงเต็มเลยอะ โดนยิงปืนใส่เยอะมากนะครับโอ้โหเต็มเลยอะโหคนนี้ก็เล็งหัวผมจังเลยอะ สงสัยน่าจะชอบหัวบาวันนะครับคล้ายๆกันเลยนะกับหัวของเขาอะ เอ็กเสร็จเราก็ส่งหัวใจให้พวกเขาหน่อยนะครับ เราก็มาย่อแล้วก็ให้หัวใจคนนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมก็จะปักธงให้ผู้หญิงกล้ามท้องนะครับ เดี๋ยวปักเสร็จผมก็จะเดินออกไปนะครับเพื่อเขาจะถ่ายรูปนะครับ โอ้เขาหันมาด้วย โอ้โหเขาให้ท่าหัวใจด้วยเราก็ให้คืนไปนะครับ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับส่วนคนไหนที่อยากให้ผมแต่งตัวเนี่ยไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกเมนต์แล้วก็ผมจะพยายามทำตามให้ มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับใครที่อยากให้แต่งแนวไหนก็ช่วยกันดันเมนต์นะครับผมจะได้เห็นแล้วก็เดี๋ยวผมจะแต่งให้แบบไวที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่งหัวใจให้ผู้สาวคนนี้แล้วเราก็ไปกันดีกว่านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ